ใครวะ โอ๊ย เฮ้ย ใครแกล้งวะ เฮ้ย เจ็บจริงนะเว้ย
มาแล้วค่ะที่รัก ทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีเลยล่ะ
อ๋อเปล่าหรอกครับพอดีผมตื่นเต้นที่จะได้อยู่กับพี่ไงครับ
แหม ปากหวานจังเลยนะจ๊ะ
แล้ววันนี้ผัวพี่ไปไหนอะครับไม่อยู่บ้านเหรอถึงได้ชวนผมมาเนี่ย
โอ๊ยมันไม่อยู่หรอกมันไปทำงานที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้ว ไอ้หุ่นนี่คืออะไรอะครับ
อ๋อ ผัวพี่มันซื้อไว้ให้นั่นแหละมันบอกว่าเอาไว้ดูต่างหน้าเวลาที่ฉันเหงา
ครับ
ผมไปทำงานต่างจังหวัดสองสามวันนะคะที่รัก เดี๋ยวกลับมานะ
ได้ค่ะ รีบกลับมานะไม่งั้นอ่ะพี่เหงาแย่เลย
ไม่เหงาหรอกครับ มีน้องสาวผมอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย โอ้นี่ อยู่เป็นเพื่อนพี่ติ่งเขาด้วยนะ
พี่รีบกลับมาละกัน ฉันไม่ชอบอยู่เป็นเพื่อนกับคนแปลกหน้า
โอ้นี่ ผมขอโทษแทนน้องสาวด้วยนะ มันปากเสีย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจวัยรุ่นก็แบบนี้แหละ โอนี่เขาไม่ค่อยชอบพี่ด้วย คุณไปทำงานเถอะค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับมา
เมื่อเช้าพอฉันเดินลงมาก็เจอหุ่นเนี่ยตั้งอยู่กลางบ้านแล้ว ถึงตัวจะห่างแต่ใจผมยังอยู่ข้างๆเสมอนะ ให้หุ่นนี้เป็นตัวแทนของผมเวลาที่คุณคิดถึงผมนะครับที่รัก ยี ใครจะไปคิดถึงผัวจืดชืดแบบแกยะ ปั้นเสมือนตัวจริงเลย ขนลุก ฉันยกไม่ไหวอ่ะฉันก็เลยปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ
แต่ ก็น่าขนลุกอยู่นะครับ
ใช่ไหมล่ะ หุ่นกับตัวจริงอ่ะไม่ต่างกันเลย ไร้ประโยชน์จืดชืดไร้อารมณ์ ไม่เหมือนเธออ่ะที่ทั้งน่ารักแล้วก็ใส่ใจฉันทุกอย่าง
ชมกันแบบเนี้ย ผมคงต้องให้รางวัลแล้วใช่ไหมครับ
แบบเนี้ย มันหยามกันเกินไปเลยนะ
เห็นไหมฉันบอกพี่แล้วว่าเมียพี่มีชู้ พี่อะต้องขอบคุณฉันเลยนะที่ฉันคิดแผนเด็ดมาจับชู้ได้เนี่ย
อืม เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวนี้รอพี่ก่อน
พี่มีอะไรอีกล่ะ
พี่ถามจริงๆเหอะ ทำไมถึงไม่ชอบแฟนพี่ขนาดนั้น
พี่ยังจะกล้าถามอีกเหรอคนนั้นอะมันมีอะไรดีฮะแก่ก็แก่ไม่มีอะไรดีสักอย่างแต่งมาเป็นเมียหรือแม่ก็ไม่รู้
พี่ก็กำลังพิสูจน์นี่ไงว่าเขาอะดีจริงไหม จริงๆพี่อะ ไม่ได้จะไปต่างจังหวัดหรอก พี่กำลังสงสัยว่าเมียพี่เนี่ยมีชู้
อ๋อ ที่จริงมันเป็นแผนหลอกให้พี่ติ่งตายใจเพื่อที่จะเอาชู้ออกมาเหรอ
ใช่
ถ้างั้นน่ะ แผนเนี่ยคงไม่พอฉันว่าก่อนจะจับชู้เนี่ย ต้องเอาคืนสักหน่อย
เรื่องนั้นน่ะ ไว้ขอบคุณที่หลัง แต่ตอนนี้ต้องไปจัดการพวกมันก่อน
เธอนั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ พี่ขอตัวไปอาบน้ำให้ตัวหอมๆแล้วพี่จะใส่ชุดสวยๆมาอวด
ได้เลยครับ รอดูใจจะขาดแล้วครับ
รอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยวาสนาไอ้ท็อปจริงๆเว้ย มีสาวใหญ่เลี้ยงดูเนี่ยมันดีจริงๆ โอ้แรงวันเลยวะเนี่ย โอ้ยตอมอยู่ได้ โอ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย พี่ติงพี่ พี่ติง ผีพี่ ดูพี่
นี่ เธอพาพี่มาดูอะไรของเธอเนี่ยผีเผลออะไร
แต่มันมีจริงๆนะพี่ เมื่อกี้ผมนอนอยู่ แล้วมันก็มาเขี่ยเขี่ยแล้วมันก็ตีผมอ่ะ
เธอดูสิเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มันจะไม่มีได้ยังไงอ่ะพี่ เมื่อกี้มันยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย ผมว่าบ้านพี่ต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะครับ ผมว่าเราไปที่อื่นกันเถอะ
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยเธอน่ะคิดมาก จะมีได้ยังไง
เธอเองก็ควรจะคิดบ้างนะ
พวกแกจะไปไหนกัน คิดว่าทำชั่วแล้วจะหนีไปง่ายๆเหรอ
พี่ผมว่าบ้านพี่อ่ะมันมีผีจริงๆนะ
ฉันรู้แล้ว
ผัวแกอุตส่าห์เอาหุ่นศักดิ์สิทธิ์มาดูแลแก แต่แกกลับทำอนาจาร แบบนี้ต้องโดนลงโทษ
พวกแก ต้องโดนลงโทษ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พวก บ้า น้อย ฉันจะสิงแก ฉันจะสิงแก แกมันชั่วแกต้องลงนรก ไปผมไปพี่
พี่เสือพอแล้วเดี๋ยวมันก็ตายคาบ้านหรอก
ตายสิดี แค่เนี้ยมันยังไม่เจ็บเท่าที่ฉันโดนหรอก เฮ้ย
นี่ พวกแกสองคนหลอกฉันเหรอถ้าเกิดพวกฉันหัวใจวายตายขึ้นมาจะทำยังไง
คุณต่างหากที่หลอกพี่ชายฉัน คุณนั่นแหละเป็นคนที่มีชู้ แล้วอีกอย่างนะ ฉันไม่ปล่อยให้พวกคุณตายหรอก เพราะว่าพวกคุณเนี่ยต้องไปขึ้นศาลกับพี่ชายฉัน
ที่ผิดลูกผิดเมียผิดผัวคนอื่นเนี่ย ไม่กลัวนะไอ้กระจอก รออะไรอ่ะเก็บข้าวของตามชู้แกไปสิผมมันไม่เล้าใจผมมันเจอชื่น เก็บของแล้วเชิญไปเลย
นี่ พี่ฉันพูดชัดแล้วนะ ว่าให้เก็บของแล้วออกไป ไป